ได้นะ เป็นหยัง
สบายดีสบายดีเด
ส่งอีเมลแล้วกัน
้ สบายดีซ่องมินแม่มีน้อยเด้อนี่แม่อลิสานี่มันไผมายามเนาะโอ้ย
สบายดีทุกค น
ตัวจริงเสียงจริงซ่องแม่อลิสา
สบายดีช่องเสียงจริง ช่องแม่อลิสาเนาะ
มีน้อยสตอรี่เออมันยาวโพดเด้ไผก็ว่าว่าเอามันมันคืออันเดียวกันเลยแบบเอาคือว่า
บ่ต้อง ยาวปานใด
เปลี่ยนบ่ได้บ่เปลี่ยนฮัดออกมาบ่ต้องเอาเอาเม็ดสตอรี่ใส่เอาแต่ใส่ซ่องแม่น้องอลิสาเท่านี้ก็
ได้ ได้ได้
ได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนให้น้องอืม
เออ โอเค
อืม
เดี๋ยวเขาสิงงหั่นน่ะ
อ๋อมันอีฟเอาของอีฟกับอีฟพัชราสตอรี่เนาะแต่ว่า
อืม เดี๋ยวอ่ะ
อา
แต่ว่าของอีฟก็เป็นชื่อเขียนแท้ๆกะพิมพ์แท้ๆก็เป็นอีพัชราซื่อๆ
อืมๆ
แค่เราเว้าออกไปว่าเป็นสตอรี่อีพัชราส
อืม
บ่เอตั้งให้โลสตอรี่
ตอรี่
เคยเห็นสตอรี่คือสาวอีฟดิ
อืม
เพราะว่ามันเป็นการเก็บเรื่องราวของเราไว้ใน
เอ้า
อืมบ่อยาก
ไว้ในเรื่องอ่า ไว้ในความทรงจำของเราในช่องเราอืม
อืม
ก็เลยต้องตั้งว่าสตอรี่
มีน้อยเอาความรู้สึกเป็นจั่งใดเห็นจะอิบอ่านดีดีใจส่ำใด
อืมเอายังเอาอีไป
มีน้อยตื่นเต้นแฮงนะ
เอา
ได้จะบ่บ่กล้าเปิดคลิปนะ
มีน้อยนะ เอาเอาลงลุ่มบ่เอาลงลุ่มบนไอ้ตอนนั้นอา
ได้ ได้อยู่
สั่งอยู่ไทยสั่งใน LINE ออนไลน์ได้นี่นะ
ปั๊บปั๊บ
กินไม่ไหม้
อืมกำลังกำลังได้ มัน
กินไม่ไหม้
ลองเบิ่งทดสอบเบิ่ง
ไม่มันของใหม่ มันก็เลยกลิ่นนี้ ของมันใหม่อยู่ มันบ่ทันได้ผ่านการใช้งาน
ทุกทุกเทื่อแบบว่าเราเราเราสิสิหุงเป็นข้าวเจ้านะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวแล้วเราก็ย้านมันบ่เป็นซี้นะ
อืม
ก็เลยว่าเออลองเบิ่งนี่เมนู เมนูบ่าวเอต้อนรับ
น้องอีฟลองมันดิ
ลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่ง
เขาครัวเฮ็ดเองเด้อเนี่ย
รอ
ลองเบิ่ง
ฝีมือบ่าวเอเนาะ
อืม
บ่มีบ่วงเด้อ
กินไหน กินแนวใด
ลูกก็ไปเอาจานมาแล้วก็เอานี้มาใส่ไป จานมาลงไหมจาน
บ่ได้อยู่น้ำโดนเด้
ไปเอาจานมาใส่เลยซะๆ
บ่เอสิพาสาวอีฟไปต่อ
ถ้วยเออบ่วงมา
มื้อหน้าตั้งใจมาใหม่
ตายจากรอดแล้วเนาะได้สิตายไปโรงเรียน
อืม
อยากให้อยู่น้ำโดนๆเด้
ไป
อืม
นอนอยู่นี่จะคืนเนาะ
อืมมีน้อยท่าอยู่
อยากน้ำงานนี่แหล้ว
มื้อหน้าก็นัดใหม่สิยากหยังบ่ยากมันก็ใกล้ๆกันไปมาสะดวกอยู่ มากลางคืน มาตอนกลางคืนแล้วก็มานอนแล้วก็ตื่นมาก็เฮ็ดเฮ็ดอยู่ก็โดนเด้ดูมื้อเสาร์อาทิตย์นี้ก็โอเคเด้
อืม แม่น
ท่านมาแลงวันศุกร์สมมุติว่านี่สองมื้อนี่
วันว่าหยุดวันอาทิตย์วันเดียว
นั่น อืม
อืม
ต้องมาแลงวันเสาร์
แม่น
แล้วก็ตอนตอนค่ำๆแล้วก็
ได้
นี่ล่ะคือจังมื้อนี้ล่ะสิค้าคำ
ข้าม อืม ตอนค่ำๆแล้วก็ข้าม
เป็นจั่งใดน้องอีฟเห็นเรือนซานบ้านน้องอลิสาแล้วเป็นจั่งใดความรู้สึกน้องอีฟเว้าให้พี่น้องทางบ้านฟังนำแหน่ในคลิป
อืม
เป็นตาที่มาอยู่บ่ต่อต่อไปอยู่บ่
เป็น สมพออ้ายเอมาดูแม่นบ่
กว้างขวาง แม่น ร่มรื่นกว้างขวางมาก
กันเองบ่เอคือแบบเข้าครัวเองแบบเรือนตัวเองแบบนอนเข้าออกกุญแจก็เออถือ
อืม
ถือได้เลยแบบบ่อยู่ก็คือเข้ามาได้จังซี้นะอะไรใส่ละ
อันนี้กลับมา
สิว่าหยังวะ
อันนี้กลับแล้ว
นี่ ว่าสิสิพามีน้อยไปจักมื้ออั่น
ไปใส่
ขี่รถไฟได้บ่เอ๋บ่รถไฟได้
ขี่รถไฟ
รถ
มีแต่ 10บาท
ไปตลาด
รถไฟบ้านเขานี่
แม่น
รถไฟนี่
บ่บ่อยู่ทางนั้นแรงใกล้ๆหั่น
ไปไปไทยน่ะ
แม่น
ไปหนองคาย
อืม
สิบบาท
10บาทไปส่งอลิสามื้อนั้น โอ้มื้อหน้าสิพามีน้อยไปขี่เล่นกันว่ะ
ขี่ไปตลาดอะ
ไปขี่เล่นขี่ไป
เอาเจอข้ามไปส่งอันเด
บ่นี่นะใกล้ด่านหั่นแหละ
ไปอยู่
อืม
ไปส่งแต่บ่ได้ข้ามแบบว่ามัน
ตลาดนะจะบอก
อืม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 
มันสิสบายแล้วก็คนบ่หลายรวดเร็วก่อน เวลาบ่เอมาบ่เอกข้ามอยู่ไทยมาไปขึ้นสถานีรถไฟว่าค่อยไปลาว
อืม
ไปลงนั่นง่ายๆ
บ่ต้องไปข้ามด้านนั้นวะ
แมน
อืมเขาเขาแต้มพาสปอร์ตที่พุ่นอยู่แล้ว
แมนแมนแมน
อืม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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
สบายคัก
อืมอืม
อืม
มันมีมันมีแค่ข้ามฝั่งแล้วไปไปมามันไม่ได้แล่นยาว
แมนแมนไปเฮ็ดอยู่หั่นไปข้ามอยู่หั่นลองมึงเพราะว่าสิมือมือมือหน้าถ้าอลิสามาก่อนแล้ว วันอาทิตย์มันจะมีตลาดของถงเนาะของถมอยู่อันสถานีรถไฟอันนั้นแล้วสิพามีน้อยไปเที่ยว
ครับ
อืม
แต่
พามีน้อย เพราะว่าบ่เคยขี่รถไฟอัน ข้ามไทยเด้แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนึงว่ะ
อืม
สิบนาทีนึงนะข้ามขี่สิบนาทีแล้วแหละ
บ่เมารถว่ะ เอ้ยบ่เมารถไฟ
สิบนาทีสิสิอันเมาจังไดห้าโมงเที่ยวแรกนี่ก็ห้าห้าโมงครึ่งรถออกรถไฟออกนี่ห้าโมงครึ่ง
มันมันต่อมันตลอดปะข้ามข้ามไปมาตลอดปะ
เดี๋ยว แม่นแม่นไม่มี
มันมีเฉพาะหนองคายลาวหนองคายลาวนี่แหละเนาะเพราะว่าสถานีใหญ่ก็ต่างหากกรุงเทพก็ต่างหาก
เดี๋ยวสิถามเดี๋ยวสิถาม เออเออแม่น แม่น แม่น มันมีพวกแม่แม่ค้าที่เขาเจ้าเอาเครื่องราวที่ข้ามมาสินค้าเครื่องตลาดเขาก็ข้ามอยู่นั่นเลย
อืมอืมอืม
มันง่ายเด้ มันจิบ่แออัดมันจิบ่ได้ไปรบกวนนั่นอยู่ด้านน่ะนะบางบางคนก็เขาเจ้าก็ข้ามอยู่นั่นก็ว่าเออโอเคโอเค ได้ไปเห็นมื้อนั้นก็ว่า เออพอดี ได้ feel ได้คลิปสวยอะไรอยู่นั่น feel คืออยู่คืออยู่ไทยเลย น้อยเว้ยละมาให้อันพอดีคิดฮอดแล้วก็กลับเนาะมีน้อยตั้งใจ
สิกลับมาแล้วเด้อ
คิดว่า อ่าบ่าวเอสิมานอนคือทุกเทื่อเด้
อืม
เพิ่นว่าโอ้ยมื้อนี้สิมานอนก็สิม่วนแล้วเพิ่นว่ามีเฮแล้วมื้อแลง
คัน คันว่าเออยู่กะ
เอ้า
นั่งเฝ้ากันอ่า
ตบยุงอยู่ในภาคให้มันแน่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยขาอยู่หั่นน่ะ
เห็นปะ คันว่าเออยู่ก็ได้นั่งเฝ้ากันนั่นแหล้วเนาะ
นอน
อืม
เติมคาราเบลใส่กันนั่นแหล้วเนาะ
ได้นอนนำกันพร้อมแม่นบ่
เออนั่งกันพร้อมแล้วมันบอกซื้อเบียร์มากินละ
ตอนนั้นโทรหาไอซี
มีมีไหนกับเมาน้ำบ่
บอ
นั่งมึงซื้อกับเมา
เบียร์สองกระป๋องก็ยังอยู่หั่นคือเก่าอยู่บนหน้าห้องน้ำมันยังบ่เอกกินเหลือกันยังอยู่หั่นเลย
อลิสาซ้ำไปเลยจะบอก
บ่มันจะได้ บ่ได้ซ้ำดอกอยู่หั่นข้างหลังโทรทัศน์เด้อ
เดี๋ยวฟังว่าสิเมื่อละเด้อ
อืมมาพอดีกินฮอดแล้วก็
รอบหน้าจะมาใหม่
น้อยเวลา ถึงว่าสิฟ้าทำไรก็ยังแวะมาหาเนาะด้วยความฮักความแพงความคิดฮอด
อืม เออต้องต้องแวะเด้ต้องต้องแวะว่าสิพาอีฟแวะ
อือ่า คือคืออันบ่าวเอตั้งใจเอาสาวอีฟมา
แม่นพาสาวอีฟมาหา
ยาม มายาม
มายาม
แม่อันมีน้อย แล้วก็แม่อลิสา คือครั้งแรกนะก็คือยังเห็นตัวจริงก็
ได้เห็นกันแล้วได้ได้เห็นกันตั้งแต่แบบ
ได้เห็นกันมื้อนี้ตัวจริงเสียงจริง
อ้ายมาอยู่นี่ก็ <coughs> รู้จักฮักแพงกันกับเอื้อยก็ประมาณสี่ปีแล้วแม่นบ่รู้จักแต่สนทนากันอีฟก็บ่ได้อันนั้นเราก็ต้องพามารู้จักกันต่อเนื่องกัน
อืม
ตัวกันมีเวลาโอ้อยู่นี่ล่ะเรานอนอยู่นี่
บ่
อืม
สบาย
ต้องได้ไปหาโรงแรม
เออนอนดีครับก็ได้ว่า
ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็คักกว่าโรงแรม
อ่า บุญ บุญท่านหลวงเนาะท่านหลวงได้มานอน
มันทัดลงเดือนใดเอื้อยยามหนาวแม่นบ่เดือนหนึ่ง
แม่นอีกประมาณเดือนเดือนครึ่งก็ฮอดละ
มา
ก็ได้ก็ได้มาแล้วก็แล้วฮอดงาน
มาแท้
พอดุลออกพรรษานี่ประมาณเดือนหนึ่ง
บุญท่านหลวงมันอยากหนาวๆหน่อยอีกหน่อยละ
บุญช่วงเฮือนี่เดือนหนึ่งนะก็พอดีบุญช่วงเฮือ
อืมอืม
บุญช่วงเฮือเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็มาตั้งอันตลาดนัดต่อบุญทันหลวงเลย ก็โอเคเลยอ้าวคลิปนี้ก็คือบ่มีหยังเนาะมาแบบเยี่ยมแวะยามถามข่าวสารสุขทุกข์ดิบ
ครับ ครับไปแล้วได้อบัดนี้พี่น้องฝากติดตามช่องเอ่อแม่น้องอดิสาน้ำแน่กันแล้วกันนะครับเนาะครับน้องสาวอีฟ
พบกันใหม่โดย
ค่ะ
วันนี้มาเคลียร์ใจกันจะได้มั้ยนะ
อ๋อถ่ายคลิปอยู่นี่
เออ เจ้าของกันต้องบอกความจริงที่ล่ะ
อืม
อ้ายเฮ็ดงานก็บอกให้เพิ่นดูเรื่องแหน่
อืม ถ้ามีเวลาจะเอิ้นตีนาเนาะ
อ่ะทุกคนถ้าเบิ่งเอาในคลิป
อืม
ตีนาก็บ่ได้มา
เนาะมันมัน กันที่น้องอีฟหรือว่าจีน่าหรือน้องๆในทีมงานเจอกัน มันก็บ่แม่นเรื่องอีหยังที่
อืม
ทำลายจิตใจไผว่ามันบ่ใช่นะครับ เพียงแค่เพิ่นเพิ่นคิดให้เราเป็นเองหั้นนะครับ
แม่นแม่นแม่นเฮาเฮาแท้
เฮาแท้ๆ
ยังบ่ถึงยังบ่ถึงเวลาที่เฮาสิเฉลยหรือว่าขั้นตอนของเฮาเพราะว่าเฮามีแผนทุกอย่างเฮามีแผนอยู่แล้ว
อาๆๆๆๆครับ ก็บ่ได้ว่าตั๋วพี่น้องเดะแบบ
แต่ว่ากระแสมันมาแรงก่อนแล้วก็เลยต้องได้มาเฉลยมาอิหยังซื่อ
ครับ
ทุกอย่างมันคอนเทนต์ที่เฮาเฮ็ดด้วยความบันเทิงเนาะ
อีกหน่อยสิขี่รถไปส่งปางหอมซะบ่
อ่ะโอเค
ไปจ้า
นะอ้าวบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
บาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายมายามมา
นี่นั่งก็ไปส่งบ่าวเอกปางห้อม
นี่มีนอนด้วยความอะไรอาวรณ์อยากกลับบ่อยากให้อยากกลับนำแล้วก็เลยว่าอยากให้นอนนำเนาะ
เขาเพิ่นไปส่งเฮ้ยบ่แม่นไปส่งปากหอมซื่อ
เออ
ไม่อยากใส่รถ
มันมืด บ่ต้องใส่หรอก เอาไว้นี่
บ่ใส่
ก็ใส่ละย่ามันใส่แล้วได้แล้วนะ
ไปมีน้อยบ๊ายบาย
เพื่อความปลอดภัย
บ๊ายบาย
กลับแล้วนะครับ
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยเด้อไปเลยพี่น้องนะไปเลย
โอ้ให้เราน้ำหน้ารถ
ลูกสิบทันเพื่อนนะนะไว้แล้วไม่ไปเลยแม่มันสิบทันเพื่อนนะนะ
ออกหน้าเลย
ออกหน้าเลย เออ
กลับแล้วนะ
โดยบ๊ายบาย
มื้อหน้า มื้อหน้าเดี๋ยวมายามใหม่
โอเค
ไปเยอะ
อ้าวอ้าวมีน้อยไปแล้วเลย